สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวย มื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดถ้ำลำไยของพระอาจารย์สายเขมรเนาะหลังจากที่ทีมงานเฮาเนาะได้รับสายจากพระอาจารย์สายเขมรแจ้งมาว่า มีตัวเลขแนวทางสุดเด็ดที่ยังบ่เคยปล่อยให้กับช่องใดเลยเนาะเฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นี้ เฮาก็ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าตัวเลขแนวทางสุดเด็ดที่พระอาจารย์ว่านี้สิเป็นตัวใดเนาะสิเด็ดส่ำใดเนาะเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันอ่า FC ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆ จากทางช่องสาวลาวพารวยสิเอามานำเสนอมาเป็นตัวเลขแนวทางเนาะอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮาก็ไปตามตัวเลขแนวทาง ไปกราบนมัสการพระอาจารย์ สายเขมรพร้อมๆกันเลยกับสาวลาวพารวยเนาะ
อะสาธุเจริญ
กราบนมัสการปู่
อ่าอ่า
ค่ะมื้อนี้ก็มาตามแนวทางคือเก่าค่ะพระอาจารย์
อ่า
ค่ะเพราะว่า อยากได้แนวทางเลขติดของพระอาจารย์ไหมคะเพราะว่าเห็นว่าเขามาหลายงวดติดแล้วไหมคะ
อ่าก็เอาไปเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ
เขาอยู่ทางเขาแต่ว่ามันก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อ
ค่ะ
คือว่าเดินดีมาตลอดครับปู่
อืมเดินดีมาตลอดนั่นน่ะเรียกติดกันผู้ใดบ่มีซุมนี้อย่าไปซื้อมัน
เลขติด
เออเอาพี่น้องบ่มีบ่มีอยู่ในนี้อย่าซื้อกระซังนะคะบ่มีเลขติดของพระอาจารย์นะคะ
บัดนี้ปรับได้ความคือ
จังหวดติดก็ค่ะ ที่เดินยาวมากค่ะพระอาจารย์
ตอนนี้เฮ็ดโดยย่อไว้มันมีจักงวดน่ะ
ยี่สิบเท่าไหร่ก็
ยี่ยี่สิบจักงวดน่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดงวด
ยี่สิบเอ็ดงวดติด
เลขติด ผิดเที่ยหนึ่ง
ผิดเที่ยหนึ่งครับผม
ผิดหนึ่งครับ
ยี่สิบเอ็ด ผิดหนึ่งครั้งแสดงว่าถือมากยี่สิบงวดสำหรับเลขติด
ยี่สิบงวด
ครับ
อ่า
อืม
ต่อไปนี่เป็นงวดที่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
อ๋อเอาเอาหนารุ่นเด้อพี่น้องเด้อเลขติดนะคะขันบ่มีอยู่ในนี้อย่าซื้อก็สร้างพี่น้องเสียเงินถิ่มนะคะเนาะ
อ่าเสียเงินที่ไม่ซื้อไม่ไปซื้อ
ค่ะอย่าไปซื้อนะคะเนาะ
คือว่าเรื่องงานฮู้จักฮอดว่าสิฮอดมาฮอดหลักสิบ
ครับ
ค่ะ
ไม่ดี
มาอีหลีหลักสิบเนาะค่ะเนาะ
อ่า คือฟันเก่าเด้เก้าห้าตัวเดียวเด้คือไม่เก่า
ค่ะเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้เด้อพี่น้องค่ะเป็นจังไดคะพระอาจารย์งวดนี้ฝันหรอบ่ค่ะฝันไปค่ะ
บ่ฝันเป็นซื่อๆอยู่ไปเชื่อนำความฝันนี่บ่เราบ่ได้โชคได้ลาภ
แม่นบ่ค่ะเที่ยวฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ฮะ อืม
ยี่สิบเอ็ดงวดบ่ปู่เข้ายี่สิบงวด
อ่า อ่าหนึ่งสองอ่าหนึ่ง สองสามเอาเจ้าบาเป็นผู้เขียนลูกผู้เขียนเร็วกว่าเดี๋ยวสิเป็นผู้บอก
เลขติด
เขียนคือกันตัวยาวกัน แต่ว่ามีตำราเบิดล่ะ FC แม่นบ่ตัวดอกตำรานี่บ่แม่นอุปโลกน์เข้ามาดอกอยู่ในนี่หมดนี่
ครับ
ค่ะ
กันเลขติดคือเลขติดเลขมาคือเลขมาอยู่ในนี่แหละ
ค่ะ
อ่าเอาเขียน
ค่ะ
งวดที่หนึ่ง
งวดที่หนึ่งเอาสิไล่เบิดเลยบ่ค่ะ
ไล่ไปโลดยี่สิบเอ็ดงวดยี่สิบสองแต่ว่าเฮ้ยเอาแต่งวดนี้
เอาแต่งวดนี้ละค่ะ
เอาแต่งวดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าขั้นตามสถิติมายี่สิบเอ็ดงวดยี่สิบสองงวดยี่สิบ
ค่ะ
แม่นอยู่
เอ็ดงวดผิดหนึ่งครั้งเนาะถือ
ค่ะ
เข้ามายี่สิบงวดครับ
แม่นครับ
ถือยี่สิบเทีย
หลุดไปงวดหนึ่ง
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองบ่ปู่
งวด อ่างวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสอง
ครับ ครับ
เลขติดทั้งงวดนี้เด้อวันที่สิบหกสิงหาคมนี่
ค่ะ
ครับผม
เลขติดหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
อ่า
หกเจ็ดแปด
อ่า เลขติดหกเจ็ดแปด
มาหนึ่งตัวแน่นอน
มาหนึ่งตัวแน่นอน อ่าไม่
เคยเคยมาสองตัวบ่ค่ะในยี่สิบงวดนี่ค่ะ
ไม่มาคู่กัน
โอ้มาคู่กัน
อ่า ไม่มาคู่กันหกเจ็ดแปดไม่เคยมาคู่กัน
ค่ะ
มาเขาหนึ่งโตเนาะปู่เนาะ
เดี๋ยว มาหนึ่งตัว
ครับ
อืม
อืม มาหนึ่งตัว แต่ว่าถ้าเขามาปั๊บหันของเขาน่าจะเป็นหลักหน่วยมากที่สุด
น่าจะเป็นหลักหน่วยมากที่สุดครับ
อ่า เขาน่าจะเป็นหลักหน่วย แต่ว่ากับมันก็มาได้ทึ่งหน่วยทึ่งบนทึ่งหน่วยน่ะทึ่งทึ่งหน่วยทึ่งสิบ
เลข อืม ค่ะ
สิเป็นหลักร้อยเป็นไปบ่ได้
ก็คือได้แค่หน่วยกับสิบ
แมน
ก็คือมาแน่นอนหนึ่งตัวเลขติด
แมน แมนอ่าขั้นคือขั้นที่เว้าไปให้หั่นมันก็เลขบ่หลายตัวเด้
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าคันย้อนคันย้อนให้สิสิย้อนให้เบิ่งว่า เลขนี่ว่าสิย้อนเด้อ
เลขติดอหย่างก็หกเจ็ดแปดป่ะ
ครับ
หนึ่งสอง
แม่น
แม่นหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงวดเดี๋ยวสิย้อนให้เบิ่งเจ็ดงวด
ครับ
งวดที่มันออกสี่สอง
โดย
ครับ
งวดที่มันออกสี่สองเนาะ
ค่ะ
เลขติดคือศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเลขวิ่งคือสี่กับห้าออกสี่สอง
ค่ะ
อ่าบ่เข้าใจโอ้นี่เอาซูมเบิ่งเด้อ
ครับผม
ซูมเบิ่งเดี๋ยวเลขก็สิบ่หลายตัว เลขก็สิไม่เลขน้อยๆตัว
ครับ
ค่ะเอาเดี๋ยว
เอามาซูมกล้องเข้ามาซูมเข้าสู่ตัวเพื่อสิเห็น
ค่ะ
อ่ะ
ครับเอาเลยครับผม
ยับเข้ามาใกล้เห็นบ่กล้อง
เห็นครับ
เห็นค่ะ
เห็นทุกตัวบ่นี่ได้
ผมเห็น
อ๋ออ๋อค่ะ
สมมุติสิย้อนให้เบิ่งว่า เลขท่านท่านเขาสิมาอ่าสมมติว่าเขาย้อนตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองมันว่า
ค่ะ
เลขวิ่งคือสี่กับห้าติดสี่สอง
ค่ะ ค่ะ
ติดกับเลขวิ่งสี่กับห้า
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดเลขวิ่งคือเก้ากับศูนย์ติดหกศูนย์กับเลขวิ่งมันว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คันเขาเบิ่งสรุปแล้วเลขมันสิบ่ไปหลายตัวเด้
ค่ะ
บัดนี้ห้าหกเจ็ดมันบ่
ครับ
เลขวิ่งคือเก้ากับศูนย์
ค่ะ
ติดหกเก้านี่หกเก้ามันบ่
ค่ะ
ต่อไปที่มันออกเก้าหกกับศูนย์สองเลขติดคือห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดเลขวิ่งคือเก้ากับศูนย์แม่นว่า
ครับ
ค่ะ
ติดเจ็ดศูนย์กับเลขวิ่งแม่นว่าเก้ากับศูนย์ติดเลขวิ่งบางวันนี้มันผิดห้าหกเจ็ดแต่ว่าติดเลขลัก
ค่ะ
เลขลักที่ติดคือหกหนึ่งข้างบนออกหนึ่งเจ็ดเลขวิ่งแปดกับเก้าแต่ปูฟันวันนั้นปูบอกว่าฟันหนึ่งเจ็ดตัวเดียวบนเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
อ่ามันเข้าหนึ่งเจ็ดเพราะว่าปูหูจักว่าตัวนี้มันสิหลุดอยู่แล้ว งวดต่อไปสี่ศูนย์ห้าหนึ่งมีหนึ่งมีสองมีสามเลขวิ่งคือห้ากับหกติด
ค่ะ
หาสามลางเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่างวดที่มันออกหนึ่งสี่กับเก้าสี่เลขติดเราศูนย์หนึ่งสองแม่นว่า
ค่ะ
ครับ
แม่น
เลขวิ่งคือสี่กับห้า
ค่ะ
มันติดยังบัดนี่หนึ่งสี่
ครับ ครับ
งวดนี้เลขวิ่งเขามีหก
เจ็ด
เจ็ดแปดเลขวิ่งคือศูนย์กับหนึ่ง
แปด
ครับ
เอาไปหมุนใช้กัน หนึ่งกับศูนย์ซ้ำบอกเบิดชูตัวเลขกัน
เลข
ครับ
เอา
อืม
บ่มีกักแล้ว
อ่าหกเจ็ดแปดเอาไปจับใส่ศูนย์กับหนึ่ง
ชัดเจน
ครับ
ค่ะ
โบมีกักแล้วก็โบมีอดพร้อม
อืม
หก
ค่ะ
ปล่อยไปเลยตามสถิติผู้ใดเบิ่งได้คือคือย้อนไปเลย
เจ็ดแปดครับ ไปจับศูนย์ใส่หนึ่งครับผม
ค่ะ
แมน
มันก็เบิ่งเข้าใจง่ายๆเนาะพระอาจารย์เนาะ
มันเบิ่งบ่ยาก
ครับ
เนี่ยหกเจ็ดแปดนี่คือจังศูนย์หนึ่งสองเลขวิ่งคือสี่กับห้าออกหนึ่งสี่
ครับ
อืม
อ่างวดที่สี่ศูนย์ห้ากับห้าห้าห้าสาม เลขติดคือหนึ่งสองสามเลขวิ่งคือห้ากับหกออกห้าสามเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันมาผิดงวดนี้ที่ว่าทุกงวดมันก็ยิ่งเง่ามาเลยเห็นไหม
ค่ะ
ก็คือผิดงวดเดียว
เลขบ่หลายตัวแมนก็คือผิดงวดนี้ แต่ว่าเลขตัวนี้มันผิด แต่ว่าที่ปล่อยไปหนึ่งเจ็ดงวดนั่นเด้
มันเข้า
ครับ
อ่ามันเขาอ่าที่ปล่อยไปหนึ่งเจ็ด
ครับแม่นแม่นจำได้อยู่ครับ เพราะว่า ก็มาเฮ็ด
งวดศูนย์งวดศูนย์เจ็ดที่จับตัวฟันไปศูนย์เจ็ดบนแม่นว่า
ครับ
พอมันเลขติดเด้เก้ากับศูนย์เท่ากับฟันเด้เห็นไหม
ครับ
ครับ
ก็ถือกันบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็เบิ่งง่ายๆครับ FC ครับ
งวดที่เก้าหกเก้าหกตรงตรงๆมันบ่
ครับ
ห้าหกเจ็ดมันบ่เลขวิ่งคือเก้ากับศูนย์ฟันไปเก้าหกตรงตรงๆมันออกมาเก้าหกกันมา
ครับ
งวดนั้นก็ห้าหกเจ็ดเก้ากับศูนย์ฟันไปที่ศูนย์หกตรงตรงๆมันมา
ครับ
ครับ
มีที่มาที่กันเฮ็ดจ้าง
เบิ่ง
ค่ะ
บ่บอกอยู่ตัวบัดนี้บ่ผิด
ง่ายๆเบิ่งง่ายๆ
คันคันแม่นว่าจับออกนี่มีแค่หกคู่เลยค่ะ
มีเท่านั้นบ่แต่ไปจับหลายอย่าไปซื้อหลายมันเสียเงิน
อ๋อ เอาเอาเดี๋ยวสิจับให้พี่น้อง FC นำเนาะค่ะเนาะในคลิปนี้บ่ฮู้ได้ว่าอยู่หลักใดจับให้ซื่อ
นั่นเห็นบ่นะเอาใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับ
ๆเพราะว่าพระอาจารย์ให้เลขติดมาแล้ว
อ่า
แล้วก็เลขวิ่งก็บอกง่ายๆก็ซ้ำเฮาจับคู่ได้เลยเห็นไหมคะ
อ่า จับได้โลด
ค่ะ เอา
ติดกับวิ่ง
เอาที่มาเป็นศูนย์นะ
เขียนศูนย์อีกบัดนี้
มาประกบคู่กัน
หนึ่งตัวบัดน่ะอ่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปด
อ่า หนึ่งแปด
ครับ
เอา
มี
คันบ่ออก
บัด
เท่านี้ครับ
อยู่นี่ ให้มันหูไปเด็ก
อ๋อเอาคันบ่ออกอยู่นี่
จังปะ
ให้ฮู้ไปนะคะเนาะ
ก็คือบ่ออก ครับ
ก็คือว่าออกก็คือออกตัว
ก็คือออกตัวใหม่
อืม
ใหม่
อ่าก็คือออกตัวใหม่
มัน
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีตัวกันตายอยู่เลขกันนะที่
ค่ะ
ครับ
ปูลงไปตัวนั้นก็มีตัวกันตาย
ค่ะ
ครับ
เห็นบ่ที่ว่าปูให้หนึ่งเจ็ดนั่นบ่เจ็ดหนึ่ง
เอา ค่ะ
ครับ
แปดสองปูกับกันตายดูกันศูนย์นั่นนะที่ที่
ค่ะ ค่ะ เอาเอาเอาคลิปนี้ปล่อยแบบไม่มีกั๊กนะคะ
อ่า
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
อ่า เขาเห็นกันแล้วอยู่ในหันก็เห็นเห็นกันอยู่
ค่ะเห็นกันแล้วนะคะเนาะ
อืม
เอาให้คักปานนี้แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบอกบอกจนว่า
ละเอียดยิบเด้อครับ
ตำราก็ให้เบิ่งพร้อม
ชุดนี้
เบิดเปลือกเลยนะคะ
แล้วบ่บ่เคยผิดเคยบังถือคือถือ
ดูให้จบแล้วจะเข้าใจเนาะครับ
อืม ได้แค่หกคู่
ค่ะพระอาจารย์ว่าบ่มีนะคะซื้อเลขบ่บ่ติดเลขติดพระอาจารย์อย่าซื้อก็สร้างเสียเงินถิ่มนะคะเนาะ
อ่า หกเจ็ดแปดนี่คันบ่ติดหกเจ็ดแปดงวด วันที่สิบหกนี่บ่ได้กินดอก
บ่ได้กิน
กลายว่ามันสิไปตัวใหม่
<laughs> เอาเอา
เพราะว่าคันตามสูตรเฮามันก็ยิ่งยาวอีหลีที่เคยเฮ็ด
ค่ะ
ครับ
ให้มาแม่นบ่
แม่นครับแม่น
ค่ะคันตาม
แม่นเบิดนี่
แม่น
สูตรคันตามสูตรเฮาก็บ่พลาดนะคะเนาะ
นี่ คันตามสูตรแม่นบ่หนึ่งสองสามติดติดหนึ่งติดสองหนึ่งสองสามติดสองติดสามแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เจ็ดแปดเก้าติดเก้าหนึ่งสองสามหนึ่งสามติดหนึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ครับ
ติดสองหนึ่งสองสามติดสามหนึ่งสองสามติดสามแปดเก้าศูนย์ติดเก้าเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามติดสามแปดเก้าศูนย์ติดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองติดศูนย์บนล่างห้าหกเจ็ดติดเจ็ดมันบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่าห้าหกนี่มาผิดดูตัวนี้หัวนี่
อ
หกเจ็ดืแปดติดแปดศูนย์หนึ่งสองติดสองห้าหกเจ็ดติดหกห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดติดหกห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดติดเจ็ดสี่ห้าหกติดหก
ม
ครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามติด
ติดติดสาม
ติดสามห้าศูนย์หนึ่งสองติด
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดติดแปดศูนย์บ่
ครับ
โอ้
ก็บ่รู้ล่ะอยู่ในนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ
อย่าพลาดเด้อครับ
แน่ละ
ชัดเจนมากเลยครับ
ยี่สิบเอ็ดคลิปเนาะครับ
มันไปบ่รอดนี่นี่
เข้ามาแล้วยี่สิบคลิปเอ้ยยี่ยี่
เฮ็ดให้เห็นเห็นนี่
ยี่สิบเอ็ดงวด
ผู้อยาก
งวด
โอ้
อ้าวแอดมินก็เว้าไล่แล้วพี่น้องบัดนี้
ยพอลิ้นมันนะ
แต่แม่นละก็ว่าไทยทำยี่สิบเอ็ด
งวดนี้ ยี่สิบเอ็ด
คลิป
ยี่สิบเอ็ดงวด
ครับเขาแล้ว
ผิดหนึ่งครั้ง
เขาแล้วยี่สิบงวดครับ
เข้ายี่สิบ
เข้าไปสาวงวดเนาะ
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสอง
งวดที่สาวสอง
ค่ะเอาเอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่า งวดที่เศร้าสอง แมนเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปเป็นแค่แนวทางเด้อ
แต่ว่างามเด้อค่ะ แนวทางนี้งามงามงาม
อ่าเขาอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน
ค่ะ
เพราะว่า
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เลขเลขตัวนี้นี่ไปก็คือว่าน่าจะ
น่าจะ เอาน่าจะยังบัดนี้เอาเปิดตำราอีกแล้ว มีที่เด็ดอีกแล้วบัดเอาพี่น้อง
น่าจะ สูตรนี้น่าจะไปข้างล่าง
น่าจะไปข้างล่าง
ไปล่าง
ไปล่าง เพราะว่ามันใจเพียงเพราะว่าไปล่าง
เอาพี่น้อง
เพราะว่าเลขอีกในตารางตัวใหญ่นี่ เขาสิแล่นบนอยู่ตลอดเด้เลข
เออ
สามตัวบนอยู่ตลอดนั่นวะ
ค่ะค่ะ
นี่ตารางใหญ่นี่นี่แปดศูนย์เจ็ดติดบนมันมา
ค่ะ
ว่านี่ไอ้ ศูนย์เจ็ดเอียงนี่หกเก้าหนึ่งหกเก้าบนศูนย์เจ็ดบนแมันบ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดบนแมันบ่
ค่ะ
ครับ
อ่า แล้วก็มาตัวนี้เอียงนี่ไอ้สี่สี่ศูนย์ห้าบนแมันบ่
ค่ะ
นี่ศูนย์ห้าติดบนแมันบ่
ค่ะ
มาวันหนึ่งหันรุดปูฟันไปเก้าหามันรุดงวดนี้น่าจะเป็นบนคือแปดสอง
แปดสอง
ครับ
เอาแปดสองน่าจะเป็นบน
อ่า
ในชุดนี้นะคะ โชว์พี่น้องอยู่นี่นะสิเป็นเลขล่างนะคะเนาะ
อ่าอยู่นี่น่าจะเป็นเลขล่าง
ละเอียดยิบพี่น้องค่ะ
จุด บ่มีบ่มีบังบ่มีปิดบ่มีเอ่ยใครอยากได้เลขเล่าค่อยว่ากัน
ครับ
ค่ะเอาเอา
มือหนึ่งอันสี่เก้าตรงๆ ไม่ต้องกลับบนล่างสิบหกจุด
โอ้เลขเล่ากับเขาดีเนาะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวรอติดตามนะคะในหวยเล่าในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง
อ่า อืม อันนี้บ่บัง
ค่ะ
ครับ
บ่บังให้
เอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ พระอาจารย์นะคะเนาะที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
อืม อืม
ให้แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาบน้ำกันนะคะเนาะค่ะ
อืม
สาธุค่ะ
เออเอาไปเป็นแนวทาง
สาธ
สา
ุ
เด้อเป็นแนวทางเบื้องบนหรือล่างเฮาก็ไปใช้ดุลพินิจเบื้องผู้ใดก็การันตีบ่ได้ว่ามันสิออกตัวใด
ธุครับ
ค่ะ
สิไปบนไปล่างก็บ่มีผู้ใดฮู้เป็นเป็นแค่หมึกและปลายปากกาสูตรคำนวณ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าเอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่ง
ค่ะ
ครับ
อันใดพอลงทุนเฮาก็ต้องคอยลงทุนเอาบ่เป็นแต่ลงทุนเฮาก็บ่ต้องลงทุนเด้อ
ครับ
ค่ะ
อ่ะขอให้ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่ให้สุขีสุขขังสตังค์มีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยสาธุอ่ะเจริญพรเจ
สา
สาธุ
ริญพร
ธุค่ะ
ครับ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทางสุดเด็ดเนาะก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วสำหรับตัวเลขแนวทางสูตรเด็ดนี้ก็เดินยาวมาตลอด21งวดเนาะก็ได้หลุดแค่งวดหนึ่งก็เข้ามาสาวงวดเนาะสำหรับงวดนี้ก็เป็นงวดที่22เนาะตัวเลขแนวทางนี้ก็น่าติดตามเนาะ FC ท่านใดที่ตามสาวลาวพารวยเนาะก็ขอให้สุขๆมันๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเนาะ สุดท้ายนี้เฮากะสิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปเนาะสบายดี。